One, two, three, come on!
ฝนก็ตกผมแล้ว หน้าฝนเรามาจางว่า
มันจะขายไอติมมึงนะ
ได้ขายอ่ะแต่มันตั้งยัง วันสองวันก็ยังอ่ะ
เจ๊ ไปกินข้าวร้านอาหารตามสั่งแล้วมึงกินข้าวมึงกินผัดกะเพรานี่ มึงซื้อกินเท่าใด
ก็ถ้ากาผัดกะเพรากะ สามสิบบาท ถ้าเพิ่มไข่ดาวกะสามสิบห้าจ้ะ
อันแม่ป้าวานไปซื้อกับแน่ผัดกะเพรา เอาแต่ผัดกะเพรานะแล้วก็เอาไข่ตัว แต่แม่ป้าบ่ดาวอ่ะ
เอาจะได้เอาไข่ไข่จะได้ไข่บดาว
ไข่หนึ่งแกนสองแกนบ่ดาวเฮ้ยขี้ข้านพร ไอ้ตีมึงไปตรงเขาบ้านเขาแล้วหมดอ่ะ
กติวานก็วานที่ไถก็ไถใช่ไหมกะ ฝนมันก็บ่ตกเนาะ
ไอ้ตี ไดโนเสาร์มันกลัวอย่างที่สุดแหละ
ก็มันยังกลัวอย่างไดโนเสาร์ตัวใต้ตัวว่า ว่าไปเลย
บอกว่าจะได้มันกลัวไดโนเคนลูก
ไดโนแคนจะไร
ก็ไดโนเคนยกเสาแน่
โอ้โห จะขาเจ็บแล้วก็จะได้
<laughs>
เดี๋ยวจะขึ้นกินเบียร์เมาขนาดนักเลย เมาขำตามเดียวเลย
เมานานล่ะ
เมานานละ
เด้ มึงว่าบ้านเฮานี่คนที่ไหนมาอยู่นักที่สุดแหละ
ก็ไปจะไปโอ้ คนแต่ไหนมาอยู่
แม่ป้าว่าคนนานนักที่สุดเลย
โอ้ได้จะไหนนะ
จุงอย่างโม่ยังอยากกินข้าวกันนานกินข้าวมั้ยล่ะ ยังจะไปยาการกันนานบรรยากาศมั้ยล่ะ ยังมีคนนักคนหลายกันนานอยู่ด้วยกันเป็นหมู่เป็นจุ่มล่ะ มันบ่มีแปรเลยติ
พอประเพณ มีคนฝากมาถามนะ บอกประเพณจบจันอย่างนี้นะครับว่า
ก็จบชั้นสี่กะติ ชั้นสี่แต่ก่อนนี่มันสูงสุดนะ อย่างหนานตานี่ เต่าเดียวก็ไปป้าน่ะ
จะได้
ได้เป็นจบชั้นสี่เหมือนกันน่ะ ได้เป็นแถวผู้พัน
อะไรอย่าง จบจันเซเนี่ยนะนี่เป็นผู้พันพันอย่าง
เออ
พันเอกพันโทพันอย่าง
ไม่ใช่พันเอกพันโทไอ้พันลง
เฮ้ยปวดหัวจะได้
ไอ้ดิ ว่าตามซื้อไอ้จิ้นป้มจิ้นปิ้งนะ แม่ป้าบอกมักกันแล้วแม่ป้ามักพักมักไม่ปะนะ
แล้วอย่างหมาล่านี่เคยกินก่อน
กูมัดบอกกินอะหมาล่า
รู้จักกันนะเคยหันกันนะ
บอกเคยหันจะได้แมลงมาในวัดล่าเงาไว้หมา
ปวดหัวละเฮ้ย ตัวเล่นมาก่อนมันต้องบอกไม่อย่างง่ายมันกล้วยเนาะโอ้เถึงนะ
ไอ้นากล้วยอะ
แกก็ได้กินเลยนะจอ
แม่ป้านี่ผมมักกินละกล้วยกล้วยเกยๆนะ
น้ำกา เออป้าเพชร ฝนตกแดดออกจะเนี่ยนะ น้องว่าเฮ็ดออกขนาดนั้นมันถูกไปสอบพอดีกันนะ
ไปก็ได้ด้วยมึงเลยได้มาสักขาบก็ดีด้วย
เนาะ
แล้วมึงอย่าไปลืมใส่หมวกกันน็อกไงนะ
โอ้ย ไปเก็บเห็ดไปใส่หมวกกันน็อกจะได้
บ่ใส่จะได้เกิดไปป้าสาเหตุดานดูมือมึงแยกจะได้นะ ขายหมดแล้วหน่อยไอติมเปิ้น
อาจจะแล้วเหมือนกันละ หมดสี่โมงเลย แต่ก็ยังค้างแต่มันหมด
เด้ แม่ป้าเปิดวิทยุแน่ เขาเปิดเพลงบัวลอยของคาราบาวแน่ แม่ป้าฟัง แม่ป้ากัดอกหมดแหละน้ำตาพี่แหละ
โอ้ย เพลงคาราบาวเพลงม่วนเพลงมัน ไม่หลุนสอบเต้นมาตอนนี้ไปน้ำตาเฟี้ยนน้ำตาเฟี้ยนจะได้
มันน้ำตาพี่จะได้ บัวลอย เปิ้นเป็นคนพิการ แล้วบ่แหนมไปเป็นทหารแหม ซ้ำมาโดนยิงหนู โรแม่ป้ากัดอกหมดอ่ะ จะได้ขายไอติมหน้าหนาวม่วนก็แหละ
กระจ้าน่ะ อาศัยไปขายตัวเองที่เขาตักข้าวตักน้ำเนี่ย คนมันหลายนะจ๊ะครับ จับใจ จับใส่เจ้าบ่าวใจดีกะ เสื้อเลี้ยงลูกน้องจะนั่นน่ะ เจ้าบ่าวคิดเจ๊กะอดจะนั่นน่ะบ่แน่นอนนะ
ก็หน้าหนาวกับหน้าร้อนเนี่ยออนได้เนี่ย
ก็เอาหน้าฮ้อนดีกว่ากัน หน้าหนาวเฮ้ยขึ้นยากทรมาน อย่างอย่างขึ้นยาก อาบน้ำมันสบาย อาบน้ำหน้าหนาวเนี่ยถ้ามันหนาวแท้ๆนะ ต้องย้อนแต่ละขันเนี่ย ทรมาน แต่ว่ามันยังยากตอนขันแรกก็นะอาบน้ำหน้าหนาวนะ ถ้าป้นขันแรกไปกันสบายมากครับตอนนั้นนะ
มันจะไปยากแฮะมึงก็ตักขันแรกขว้างไปก่อนกะ กำนันก็อาบขันที่สองที่สามไปเลยกำนันมันก็บอกใจหนาวแล้ว
ว้าย ตอนนี้มาก่อน มันต้องบอกไม่อย่างง่ายมันกล้วยเนาะโอ้ถึงนะ
ไอ้นากล้วยอะ
แกก็ได้กินเลยนะจอ
แม่ป้านี่ผมมักกินละกล้วยกล้วยเกยๆนะ
น้ำกา เออป้าเพน ฝนตกแดดออกจะเนี่ยนะ น้องว่าเฮ็ดออกขนาดนั้นมันผูกไปสอบพอดีกันนะ
ไปก็ได้ด้วยมึงเฮ้ยได้มาสักขาบก็ดีดู
เนาะ
แล้วมึงอย่าไปลืมใส่หมวกกันน็อกเลยนะ
โอ้ย ไปเก็บเห็ดไปใส่หมวกกันน็อกจะได้
บ่ใส่จะได้เกิดไปป้าสาเหตุดานดูมือมึงแยกจะได้นะ
โอ้ย ป้าเพน โอ้ตามเสือนะ มาเดี๋ยวนี้น้องใครไปแอลใครไปแอลกรุงเทพมั้ง
มึงไปพออย่างกรุงเทพ
กับใครไปหันรถไฟฟ้ากับเขาสักเตียมาได้
มันเหมาะมันงามอย่างไอ้รถไฟฟ้า
ก็หันกัน
เจ้าไหนบอกเคยหัน
หันไหน
ก็มันกายบ้านได้ป้าได้ไปดู
รถไฟฟ้าแล้วนะ
ก็รถไฟฟ้าแน่ กันสีส้มแน่
นั่นมันรถซ่อมไฟฟ้าอุ้ย ตายตาฝนนี่ พอจะได้ไปขายจำพร้อมแล้วโด พออาบน้ำแต่งตัวมาละ ว่าจะไปบ่ไปนี่นะตัดสินใจสองใจสองคอนะ ก็แล้วว่าบ่ไปผมมันตกอยู่นะตกอย่างแต่นะ กายละ ตังก็บอกกันนี้ละ เหลืออยู่ในสามบาทนี่ จะเอาไปอย่างนั้น
มึงก็ไปแลกการนะได้มาแล้วด้วยสามร้อย
เอาไปแลกกันยังกาดตังสามบาทไปแลกอะไรได้มาสามร้อย
ก็ตังสามบาทเอาไปซื้อเอ็มร้อยห้าสิบสองขวดก็ได้แล้วด้วยสามร้อย
กำเนิดเข้าหน้าหนาวกันมีการมีงานเต้นๆเนาะประเพณเนาะ
อืม
งานสปานะ
ก็จะหอดแม่ป้าย้ำนมนะ แม่ป้าไปตัดอ้อยอุตรดิตถ์ กำนี่เขามีงานพระแท่นนะ งานใหญ่เลยนะ
นี่
เออ มีนักร้องสายัน แสงสุรีพรศักดิ์
โอ้สมัยนั้นนะ
เออก็นี่กะ สายันร้องจบละ ก็นี่แสงสุรีขึ้นร้องได้สักสองเพลงนะไฟหน้าเวทีดับแบบ มืดคือเลือเลยแหละ
โอ้เมื่อเลย
เออก็นี่กะโคโซกห้องพรศักดิ์ ขึ้นมาล่องกะพรศักดิ์กำลังขึ้นไปกะโอ้โหไฟ แจ้งลึ่งไง
ไฟมาพอดีเลย
เออ ก็พรศักดิ์มันส่องแสงไงมึงอยู่ไหนบ่ฮู้
กันฟังแถว
<laughs>
ขายเต็มหมดกันเลยเสื้อน้ำไม้มา แกง มันจันทร์มันแกง มานั้นกินกันลำนี่
อ้าวเตอะบ่ใจมักมันหน่อไม้หน่อเมยนี่
มาเดี๋ยวนี่เออ โอ้ถึง คนดังสมัยแต่ก่อนนี่ป้าพิณ คนดังคนมีชื่อเสียงนะ ป้าพิณรู้จักหมดก่อนนี่
ก็ฮู้จัก
ถ้าอย่างนักร้องนี่เนาะคนดังๆนี่ไป
นักร้องกับสุรพลสมบัติเจริญการแก้วสุพรรณเนาะ
ถ้าอย่างดารานักแสดงเนาะ
ดารากะ มิตรสัมปสา กับสมบัติเมธานีเนาะ
แล้วก็นักมวยเนาะนักมวย
นักมวยผลกิ่งเพชร กับแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ดู
นี่รู้จักหมดเนาะเอ้ย แล้วก็อย่างนักปราชญ์อ่ะนักปราชญ์
นักปราชญ์ไหน
บ่ฮู้อะเนาะมันบ่ฮู้อะเจตนาปานนี้
จุดไหนบ่ฮู้นักปราชญ์กับคนขายจีนดู ถ้าจะขายก็ปาดใส่จังปาดใส่จังหัน
โอ้ย ใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวลมหนาวก็มาแล้วนี่ โอ้ถึงลมนี่ มันตั้งน่ากลัวกูอย่างเนาะตะยินมาก็ ลมหนาวกันหนาว ลมฮ้อนก็ฮ้อน ลมพายุลมไต้ฝุ่น น่ากลัวมันนะใช่ปะ
ก็มันก็มีตัวแปรด้วย มึงว่าลมนี่มันกลัวอย่าง
ลมมันอย่าไปกลัวอย่างว่าไปเลย
กลัวน้ำเนาะ
ลมมันจะไปกลัวน้ำจะได้ ว่าอย่างว่าไป
ก็น้ำมันอัดลมด้วย
ประเป็นโอ้ถึงหนังสมัยก่อนหนังโบโบนี่มีอย่างมันใจนี่
<laughs> เจ้าไหนบ่มีไอ้ มือปืนดาบหักเนาะ เสียผางล่างห้องน้ำเนาะ ขุนโจรปล้นขอทานเนาะ
โอ้ย
แต่แม่ป้าสอบที่สุดนั่นคือขุดมันขึ้นมาฝัง
<laughs> ว่าออกไป
กินไอ้ที่มันไหม
จะกินหลอดล้ำเนาะ สบายชีวิตมาเดี๋ยวนี้ ขายเต็มไปฟังเพลงไป
กินไป
อ่า กินไป <laughs> เอาป้าเพน ป้าเพน สมัยป้าเพนนี่ นักร้องที่ป้าเพนชอบนี่ใครนี่สมัยก่อนนี่
สุรพลสมบัติเจริญน่ะแม่ป้าสอบที่สุดละ มึงแต่บ่ตันกาไอ้
อ๋อ ไหนบ่ตันถึงจะบ่ตันนะ แต่เขาจักหมดละเพลงสุรพลนี่ อย่างเพลงน้ำตาจาโทนี่นะ สาวสวนแตงนี่เป็นโซทำไมนี่ แล้วมาเป็นลูกอ่ะสามเพลงนี่เป็นอย่างดังเลยมัว
เพลงอะอย่างดัง ถ้ามึงเล่งจุ๊บมันก็ดังให้กูเพลงกะไอ้ ขายไอติมหมดแล้วเดี๋ยวนี้ติ
ก็หมดเลยกับมันฮ้อนเนาะอากาศฮ้อนเนาะ ไฟมันบ่กินนะ เออป้าเพนโอ้ตามเสือละ น้องใครมีเมียเจ้าเขาถนอมไปแล้วเนี่ย ตาตาละ
มึงอย่าไปใครได้มันเมียนะ
มันจะไร
มันไม่ใช่มีกล้ามีศีล
มันจะไรมันบ่มีกา
มันถูก
มันโผกจะไรว่าไปเลย
แล้วมันว่าอย่างมันถูกหมดอะมึงเถียงมันไม่จะได้ สักคำละ ไอ้ตีมึงจบจันอย่างแตกไอ้
ก็จบป หกตามเลยกัน จะได้เรียนต่อกับเขาเนาะ
แล้วก็มึงโง่ภาษาอังกฤษก็
ก็โห่ก็โห่ป่องอะ มันจะอะไร
แล้วก็ผลละหมากรากไม้แล้วมึงรู้จักก็
กันไหนบ่โห่ ก็ว่ามากะ
มะพร้าวดู
ขอคนนัดเนาะ
กล้วยดู
มันน่าน่ากะ
มะม่วงดู
แมงโก้
มะเตดดู
พะพายา
ไอ้มันก็เด็ดเหมือนกันนะติ
กันแน่จะบ่ได้จะไร
ไอ้เป็นมาตั้งขอดู
มันตั้งขอไปรู้จักว่าเอาไป โอ้ปวดหัวละ